I'm Fund Thank you by กองทุนบัวหลวง
สวัสดีครับ นี่คือ I'm Fine Thank you กับเรื่องราวต่างๆของกองทุนรวมกับผมเสกสรรโตวิวัฒน์จากบลจ.บัวหลวงเหมือนเคยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องราวของความร่วมมือระหว่างมาเลเซียและสิงคโปร์นะครับในการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ ผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจของสองประเทศนะครับ แล้วก็แน่นอนส่งผลดีต่อภาพรวมของอาเซียนด้วยในฐานะกลุ่มประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆในโลกเช่นเดียวกัน แล้วก็มีความน่าสนใจเนื่องจากเป็นฐานแรงงานฐานการผลิต แล้วก็มีกลุ่มประชากรที่เป็น เอ่อเรียกว่าเป็นลูกค้าเป้าหมายนะครับของภาคธุรกิจต่างๆอยู่ในนี้ด้วย วันนี้เราจะพูดถึงอีกประเทศหนึ่งที่มีความโดดเด่นมากในอาเซียนนะครับ นั่นก็คือเวียดนาม ถ้าพูดถึงเวียดนามเนี่ยเราจะนึกถึงจำนวนประชากรนะครับ บริษัทเอ่อโทษครับประเทศที่เป็นฐานการผลิตของ เอ่ออุตสาหกรรมต่างๆทั่วโลกนะครับ มีการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือว่า foreign direct investment เนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็มีการขยายตัวต่อเนื่อง อันนี้เนี่ยการขยายตัวของเวียดนามไม่ได้เพิ่งจะมาโดดเด่นในช่วงหลังนะครับ ถ้านับจากฐานของประเทศที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนกว่า สาม ทศวรรษแล้วที่มีการเติบโตและมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน เราทราบกันดีว่าระบบการปกครองของเวียดนามเนี่ยเป็นระบบการปกครองที่มีการควบคุมนะครับทำให้เรื่องนโยบายต่างๆ เมื่อวางได้อย่างถูกต้องแล้ว ก็เดินไปอย่างมีแบบแผน และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือส่งผลถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาเวียดนามมีความโดดเด่น แม้ว่าตลาดหุ้นเวียดนามยังเป็น frontier market นะครับ ยังไม่ยกระดับมาตรฐานถึงระดับ emerging market แต่ก็เป็นประเทศที่มีบริษัทต่างๆ เข้าไปลงทุนอย่างชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Apple Adidas หรือว่า Nike เนี่ยต่างทยอยย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่เวียดนามเป็นจำนวนมาก ถ้าเราดูมูลค่าของสัญญาใน Foreign Direct Investment ของเวียดนามในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ มูลค่าเนี่ยสูงถึง สามหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีสิงคโปร์เป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดครับ ตามมาด้วยจีน ฮ่องกง เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น จะเห็นว่าส่วนมากยังเป็นฐานการผลิต แล้วก็เป็นแหล่งให้กับประเทศในกลุ่มเอเชียด้วยกันนะครับ แต่ด้วยความน่าสนใจและโดดเด่นของเวียดนามเนี่ย ก็จะดึงดูดกลุ่มประเทศตะวันตกหรือว่าทางยุโรปจะเข้ามามากขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคต ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เวียดนามเนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของบริษัทที่จะมีการลงทุนข้ามชาติเป็นอันดับสามในอาเซียน รองจากสิงคโปร์และอินโดนีเซียนะครับ ในขณะที่ไทยเองตอนนี้เราอยู่ในอันดับหกเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเนี่ยก็ส่งผลดีต่อเวียดนามมากครับ เพราะว่าเมื่อลงทุนโดยตรงแล้วก็การใช้เวียดนามเป็นฐานการผลิตก็จะทำให้เกิดการส่งออก การส่งออกของเวียดนามขยายตัวเร็วมากนะครับ ในปีที่แล้วมูลค่าส่งออกของเวียดนามสูงถึง สี่แสนห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี คือการส่งออกนี่แหละครับ สินค้าหลักที่มีการส่งออกก็คือพวกคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์ และชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เครื่องจักรและอุปกรณ์ สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งสาเหตุที่เวียดนามเนี่ยดึงดูดการลงทุนโดยตรงจนกลายมาเป็นส่วนสำคัญที่เป็นปัจจัยผลักดัน จี ดี พี ของประเทศก็คือว่าเวียดนามเนี่ยมีปัจจัยสนับสนุนเชิงโครงสร้างหลายประการนะครับ อย่างเช่นที่ตั้งที่อยู่ติดกับประเทศจีน ซึ่งกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลยุทธ์ China Plus One ครับนโยบายต่างๆที่ทำออกมาเนี่ยก็ทำให้เวียดนามเนี่ยกลายเป็นทางเลือกของการกระจายฐานการผลิตที่ค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจาก location ของประเทศ มีการลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาจีนเพียงอย่างเดียว โดยการยกย้ายการผลิตบางส่วนมายังเวียดนาม ซึ่งมีความใกล้เคียงกันในหลายๆด้าน แล้วก็มีการ support จากภาครัฐค่อนข้างสูงครับ นอกจากนั้นเนี่ยข้อได้เปรียบทางด้านแรงงานก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเวียดนามมีประชากรมากกว่าร้อยล้านคน แล้วก็โครงสร้างประชากรวัยทำงานของเวียดนามแข็งแกร่งนะครับอายุเฉลี่ยปัจจุบันอยู่ประมาณ สามสิบสองจุดเก้า ปีนะครับ มีต้นทุนแรงงานที่ต่ำ ค่าจ้างแรงงานเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เพียง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ซึ่งต่ำกว่าจีนเกือบเท่าตัวนะครับ แล้วก็อยู่ในอันดับห้าของอาเซียน รองจากอินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย แล้วก็กับแม้แต่กัมพูชานะครับ ค่าแรงขั้นต่ำของเวียดนามก็ต่ำกว่า อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้จูงใจนักลงทุนจากต่างชาติที่จะเข้าไปสร้างฐานการผลิตอยู่ในเวียดนามครับ นอกจากนั้นนโยบายที่สำคัญก็คือนโยบายจากภาครัฐเนี่ยแหละครับที่สนับสนุนแล้วก็เป็นแรงผลักดันที่สำคัญ โดยรัฐบาลเวียดนามเนี่ยได้มอบสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้กับบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนพร้อมทั้งเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นถนนทางด่วนสนามบิน เพื่อรองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมการผลิต และข้อตกลงการค้าเสรีที่เวียดนามเนี่ยได้ทำไว้หลากหลายกลุ่มมากนะครับก็เอื้อต่อการเข้ามาลงทุนของต่างชาติ ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่ดึงดูดบริษัทต่างชาติที่ต้องการลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะการใช้อุตสาหกรรมด้านแรงงานอย่างเวียดนามนะครับในการประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สิ่งทอและก็รองเท้าซึ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมหลักของเวียดนามในปัจจุบัน แต่อย่างว่าครับในเมื่อจุดแข็งของเขาอยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำถ้าค่าแรงมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคและเป็นปัญหานะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความท้าทายของเวียดนามครับเพราะว่าโครงสร้างอุตสาหกรรมที่เน้นการพึ่งพาการประกอบชิ้นส่วนและการผลิตสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มต่ำเนี่ยจะเน้นโฟกัสที่แรงงานราคาถูกทักษะน้อยซึ่งอันนี้เป็นดาบสองคมนะครับเพราะว่าแม้ตอนนี้ค่าแรงเวียดนามจะต่ำแต่ก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้นต่อเนื่องข้อได้เปรียบเรื่องต้นทุนค่าแรงก็จะลดลงนะครับอันนี้จำเป็นที่เวียดนามจะต้องพัฒนาทักษะแรงงานมาทดแทนเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันอยู่เราทราบกันดีนะครับว่าสินค้าในอนาคตจะเป็นสินค้าที่มีความซับซ้อนมากขึ้นทักษะแรงงานก็ต้องมีเพิ่มขึ้นตามไปด้วยตอนนี้แรงงานที่มีทักษะสูงในเวียดนามเนี่ยมีเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับในขณะที่อีก ยี่สิ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงแรงงานที่ผ่านการฝึกอบรมและมีวุฒิการศึกษาหรือมีใบรับรองเท่านั้น ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ นอกจากนั้นโครงสร้างพื้นฐานในเวียดนามเองแม้ว่าจะมีการพัฒนาปรับปรุงเยอะมากแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ รัฐบาลเวียดนามเนี่ยพยายามจะเร่งลงทุนในเรื่องของการสร้างถนนทางด่วนสนามบินเพิ่มเติมนะครับ เวียดนามเนี่ยมีต้นทุนค่าขนส่งทางถนนสูงที่สุด คิดเป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณด้านโลจิสติกส์ ในขณะที่การขนส่งทางถนนยังครองสัดส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้โดยสาร แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ซึ่งรัฐบาลเองก็พยายามจะผลักดัน แล้วก็จะมีการเพิ่ม ในเรื่องของการตัดถนนทางด่วนต่างๆ เพื่อลดต้นทุนต่างๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องแหล่งพลังงานไฟฟ้าก็ยังมีไม่ค่อยพอ มีไฟฟ้าขาดแคลนเป็นระยะนะครับ ซึ่งการสร้างฐานการผลิตโรงงานที่ตั้งขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ก็มีการเร่งการใช้ไฟฟ้าจำนวนมาก ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลเวียดนามพยายามจะเร่งแล้วแก้ไขปัญหาอยู่ครับ จากปัจจัยต่างๆที่ได้เล่ามานะครับ ก็ทำให้การลงทุนในเวียดนามเต็มไปด้วยความน่าสนใจ ทั้งการลงทุนโดยตรง แล้วก็การลงทุนทางการเงินนะครับ ตลาดหุ้นเวียดนามกลายเป็นตลาดหุ้นที่มีความโดดเด่นมาก แม้ว่าจะอยู่ในระดับของ Frontier Market หรือว่าตลาดหุ้นชายขอบที่ยังไม่เป็น Emerging Market นะครับ แต่เวียดนามก็เป็น Frontier Market ตลาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นเป็น Emerging Market เข้ามาอยู่ใน Emerging Market มากที่สุดนะครับ ซึ่งตลาดหุ้นเวียดนามเองก็เป็นตลาดที่มีนักลงทุนทั่วโลกเข้าไปลงทุนเยอะ โดยเฉพาะนักลงทุนจากประเทศไทย แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือว่าตลาดหุ้นเวียดนามเต็มไปด้วยความผันผวนนะครับ มาตรฐานของตลาดยังไม่ถึงระดับ Emerging Market เพราะฉะนั้นความเสี่ยงหรืออะไรต่างๆยังมีอยู่ค่อนข้างมาก ซึ่งรัฐบาลเวียดนามพยายามจะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ พยายามจะออกกฎหมายผลักดันจูงใจบริษัทต่างๆ ให้ยกระดับตัวเองขึ้นเป็นมาตรฐานสากล รายงานประจำปีหรือว่า report ต่างๆ ก็ผลักดันแล้วก็ออกกฎหมายให้มีรายงานเป็นภาษาอังกฤษเพื่อรองรับนักลงทุนจากต่างชาติมากขึ้น รวมถึงพยายามจะให้ได้รับการยอมรับด้วย เพราะฉะนั้นการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ เพียงแต่อาจจะต้องคุมสัดส่วนและคุมปริมาณให้อยู่ในระดับพอเหมาะพอดี เพราะว่าความผันผวนที่มีสูงของตลาด รวมถึงขนาดของตลาดที่ไม่ได้มีใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าไปลงทุนมากๆเนี่ย ถ้าเกิดเหตุหรือเกิดปัจจัยใดที่จำเป็นที่จะต้องถอนตัวออกจากตลาดเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการถอนตัว เพราะว่าประเด็นเรื่องสภาพคล่องได้ เพราะฉะนั้นการลงทุนในเวียดนามควรจะมีแต่ต้องมีระดับที่ไม่มากเกินไปครับ